เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับวันนี้หลวงปู่มีโอกาสเข้ามาในป่า เตรียมอาหารมาให้กับน้องๆแมวที่อยู่ในป่าชุมชนป่าคูลั๊ว เดี๋ยวเรา ช่วยกันแบกไปนะครับหลวงปู่แบกมาเดินทางมานี่ก็ หนักพอสมควรอันนี้แบ่งครึ่งมาครับ แล้วก็ใส่ถุงนี้มาอีกส่วนหนึ่ง ถุงนี้ได้รับการบริจาคจาก คุณไม้ คุณไม้ช่องแมวจรนอนกระบี่ ก็ขออนุโมทนาสาธุเบื้องต้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปชมกันน้องๆแมวข้างในกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปให้อาหารน้องๆแมวกันนะครับ ว่าวันนี้ จะได้พบน้องแมวสักกี่ตัว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้เราเห็นแวบๆอยู่ในป่านั้นตัวหนึ่ง แมวดำครับครับ ครับเราเห็นอีกตัวหนึ่งกำลังอยู่ในป่านั้นนะครับ เขากลัวคนเนาะเขากลัวคนก็ไม่รู้ว่าจะออกมากินข้าวหรือไม่ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวจ้าหลวงปู่เอาอาหารมาให้เนี่ยลูก อาหารมาให้นะมากินกินอาหารกันนะคะ พวกพวกเรามีกันอยู่ไหนบ้างเรามาพบกันแล้ว เขายังไม่ค่อยรู้จักภาษาของหลวงปู่เนาะ ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านน้องๆแมวที่เขาอยู่กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาอาหารไปวางไว้ให้เขาเขาอาจจะออกมากิน เขาอาจจะออกมากินหลังจากที่หลวงปู่วางอาหารไว้แล้ว อันนี้คือบ้านที่เขา ทำบุญอุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วผู้วายชนล่วงลับไปแล้วก็ นำมาใช้ประโยชน์ให้กับเป็นบ้านน้องๆแมวได้หลวงปู่ได้นำอาหารไปวางให้เขามากินกัน ตอนนี้ก็มากินกันเยอะเลยครับ เขาได้เข้ามากินกันเลยกินเยอะๆเลยครับโอ้มากินกันแล้ว มีทั้งแมวดำแมวลาย แมวหลากสีครับ ก็ <laughs> เขาไม่ค่อยคุ้นกับคนเขากลัวครับ กลัวคนก็ ระแวงระวังกลัวว่าเราจะจับจะตั้งเขาครับ แมวเขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละจุดก็จะมี การกลุ่มละ สี่สิบถึงห้าสิบตัว แต่ถ้าคนมาเยอะๆเขาก็ตื่นกลัวคนเขาก็วิ่งหนีเข้าป่าแต่ถ้าเรานำอาหารมาวางไว้ให้เขาถึงเวลาแล้วเขาก็จะออกมากินเองครับ บริเวณป่าชุมชนนี้ก็จะมี ป่าไม้เบญจพรรณหลากหลาย มีทั้ง นกหนูงูเงี้ยวต่างๆอยู่ในนี้หมดพื้นที่ร้อยกว่าไร่ จะมีบางจุดเท่านั้นบางบางจุดบางพื้นที่ที่ เป็นชุมชนเก่า เป็นสถานที่เก่า ก็จะเป็นที่หลบพักของเจ้าเหมียวเหมียวได้ หลบแดดหลบฝนได้ หลงเหลือไว้ให้เขาได้หลบแดดหลบฝนอันนี้เป็นบ้านเก่าที่ ผู้มีจิตศรัทธาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาผู้วายชนอีกอีกมุมหนึ่งก็ เอามาตั้งไว้ให้แมวอยู่แต่ละจุดแต่ละมุมแต่ละด้าน วันนี้ก็มาได้แค่ สองจุด จุดนี้ เหมียวเหมียวหนีเข้าป่าเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงหลวงปู่เข้ามาก็หนีไปหมดเลย บริเวณนี้จะมีนกมีไก่ป่า ไก่ป่าก็เยอะครับ ตอนนี้มีพบไก่ป่า ได้ยินเสียงไก่ป่าไก่ขัน ครับ เจ้าเหมียวเหมียวเขาก็จะอยู่กัน เป็นก๊กเป็นกลุ่มเป็นก้อน ครับตอนนี้แมวเหมียวเขาออกมากินข้าว กินอาหารที่หลวงปู่นำไปวางไว้ให้กันครับ อันนี้เป็นบ้านแมว บ้านที่เขากินเขานอนอยู่ตรงนี้ หลบฝนหลบแดดได้ ครับบ้านนี้ก็ เป็นชุมชน ป่าไผ่ จะมีไก่ป่าอยู่เยอะเลยครับ ไก่ป่า อันนี้เป็นสุสานเก็บ กระดูก เก็บอัฐิ ของผู้วายชน บริเวณนี้ เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวหลวงปู่อยากรู้จักด้วยนะ หลวงปู่มาหาหลวงปู่อยากรู้จักด้วยค่ะ หลวงปู่อยากหลวงปู่อยากรู้จักด้วยครับ หลวงปู่อยากรู้จักด้วยครับ เจ้าเหมียวน้อย เหมียวน้อยคู่นี้เราจะคุ้นเคยนิดนึงนะ คุ้นเคยกับคนนะนี่คุณเป็นแม่คะ คุณแม่เหรอคะ แม่คะ ครับก็เป็นวิถีชีวิตแมวป่าเนาะอยู่ในป่า ก็มี หลากหลายหลากหลาย ในป่าก็มีหลากหลายชีวิตอยู่ด้วยกัน วันนี้หลวงปู่ก็นำคลิปนี้มาฝาก เอฟ ซี กันนะครับว่าได้เข้ามาให้อาหาร จริงๆแล้วเข้ามาทุกสัปดาห์ เพื่อนำอาหารมาวางไว้ ช่วงก่อนหน้านั้นฝนตกฝนตกก็ ไม่ได้วางเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าวางไว้มันจะเปียกเปียกน้ำถ้าเปียกแล้วแมวเขาก็ไม่กิน วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็มาถ่ายรูปถ่ายภาพนี้ให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ให้ความรักความเมตตาของน้องๆเหมียว ทั้งที่วัดโป่งชัยและแมวที่ป่าชุมชนแห่งนี้ จงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการทุกคนทุกท่านทุกการทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ บริเวณนี้ก็ยังพอมีที่ หลบแดดหลบฝนบ้าง เป็นศาลาเก่าๆครับ เป็นสถานที่ ชุมชนเก่า ซึ่งปล่อยทิ้งรกร้างไว้ ก็มี ทางพระ ก็นำผ้า มาไว้เพื่อให้เขาได้ ห่มกันหนาวบ้าง ศาลานี้ก็เป็นศาลาที่ ไม่รู้ว่าถ้าลมมาแรงก็คงจะพัง <laughs> ผุพัง อยู่ใต้ต้นไม้ไผ่ กิ่งไม้ก็คงจะเอ็นไหวไปมาตามสายลม ลมก็คงจะพัดพาหลังคาร่วงพังไปด้วยครับ ก็เป็นธรรมดาของ ของธรรมชาติ เป็นธรรมดา เป็นสัจธรรมที่ทุกอย่างก็ต้องมี ผุพังเสื่อมไป เสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนติดตามใหม่คลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ